แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ไข่
ไข่เลย
ปลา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 
ปลาก่อนเนาะ
จัดไป
เทโลด
บอกเลยว่าปลาโอ้โห
ดูเหมือนใช้มือ
ใส่ไข่ใส่ไข่
ไข่มาโลด
ค่อยๆใส่หน้า
อ่ะ ตอย อย่าลืมที่แกปลูกไว้แถวบ้านอ่ะเอามาแล้วเมื่อกี้อยู่ไหน
เม็ดมะม่วง
อ่ะ
โรยลงไป เย้สำเร็จแล้วจ้า
อ่ะต่อไปหมึกผัดไข่เค็มต่อ
เดี๋ยวขอโรยอันนี้อีกนิดนึง
อ่ะจัดมาไหนๆก็ไหนๆแล้วเจ้าของบ้านเขาผลิตเองโรย
โรยโรยโรย
โรยพี่เล้งโรย
โรย
เฮ้ยแต่อร่อยวะ
โรยโรย
งั้นเดี๋ยวเข้าครัวไปผัดหมึกไข่เค็มต่อ
เรียบร้อย โอเคได้ ปะไปทำกัน
พี่ลิเลงยกของไปนะ
ฉันอีกแล้ว
ถูกต้อง
ฉันยกตลอด
ตามมาเร็ว
ยกทุกทีเข้าครัวช้าทุกที ยกก็ได้
อ่ะ
เย่เย่เย่
โอ้โห
เห็นไหมเอาของเข้าครัวอย่างรวดเร็วแล้วเห็นไหมมาพร้อมกับกระทะและตะหลิว
นี่เมนูของฉันใช่ไหม
อันนี้ดีกว่า
ใช่แล้วนี่
แอมตั้งนี้แล้วนะ
โอเค
เดี๋ยวตั้งกระทะให้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรเหรอ ไม่ใช่
โอ้โหตั้งแต่แนวเลยคิดท่าผัดไม่ออกเลยอะ
อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ติดแล้วใส่น้ำมันลงไป
แอมเป็นแม่บ้านแม่เรือนแล้วแหละ
สบาย แอมสู้สู้แอมสู้สู้แอมสู้สู้
แอมลูก แก
ต้องใส่อะไรอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะไข่เค็มค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไข่เค็มจริงๆถ้าเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มจริงๆบางทีต้องใช้ไข่เค็มไม่สุกแต่ของเราซื้อแบบสุกมา
ใช่ มันไม่มี
แล้วก็มาใส่กับน้ำสต๊อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบว่าทำให้มันแบบว่าข
ถูก โอ้ยกระเด็น
้นๆมาไป
โอ้ยอะไรอ่ะ พริกเผา
นี่ พี่ลี่เล้งช่วยคุมด้วยนะมันใส่พริกเผาเนี่ย
ช้อนหนึ่งใส่ลงไป
ช้อน
ได้แล้ว
เฮ้ยขออีกนิดนึงได้ไหมชอบกินเผ็ด
โอเค
ไม่จะบอกว่าเผ็ดนอกจากกินแล้วไม่อ้วนแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการแบบใครที่แบบเหมือนหายใจไม่ดีแบบว่าทางเดินหายใจแบบรู้สึกว่ามีภูมิแพ้มีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ใส่อะไรเลยเหรอรสอร่อย
กินเผ็ดนะมันจะช่วยขยายหลอดลมด้วย
จริงปะ
มันจะทำให้เราหายใจโล่งขึ้น
โอ้ยกระทะหนักอ่ะ
เอาตาย <laughs> เดี๋ยว
ตอย
เดี๋ยว
ใส่ลงกระทะดิ
ตาย ปวดหัว
แล้วมันใส่อะไรบ้างเนี่ยมันไม่บอกเลยเนี่ย
ไม่บอก
พอแล้ว
เผื่อไว้อะเผื่อไว้เผื่อมันแห้ง
เอาน้ำปลามาด้วย อ่ะพูดถึงกินเผ็ด
นี่ ตอยนิดเดียวนะ
โอ้ย
อ่ะโอเคได้แล้ว
ออยไม่เอาอย่างเมื่อกี้ พอแล้วไหม
หมดเลยไหมเนี่ย
เอาวะ
หมดได้อยู่ได้อยู่
นะคือมันมีความมันของไข่เค็มอ่ะเอ้ยไข่แดงเอ้ยเออไข่เค็มอ่ะ
อืม ถูกแล้ว
ไข่เค็มของไข่แดงอ่ะ
อะไรอีกปะ
เฮ้ยมันโอเคแล้ว
โอเคมันโอเคแล้ว
แต่พี่บ้าถ้าเป็นพี่พี่ใส่พริกเผาอีกอะ
ใส่พริก ใส่พริก
หรอ
หน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้องๆกิน
เหรอแต่มันเยิ้มแล้ว
โอ
ไม่ได้
อ่ะได้แล้วอ่ะ
เคอะใส่นี่ก่อน
อืม
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่เลย
หมดเลยเหรอโอ้
อืมอ่ะใส่หอม
อ่ะ หอมใส่มา
เรียบร้อย